สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มาเจอกับยายตุ๋ยอีกแล้วจ้ามื้อนี้ยายตุ๋ยสิมาคุยเรื่องการเดินทางมาประเทศอังกฤษครั้งแรกของยายตุ๋ยจ้าพี่น้องจ้า การเดินทางโดยโดดเดี่ยว แบบบ่รู้เรื่องแบบมาแบบเสี่ยงดวงจ้าพี่น้องมาเสี่ยงดวง ก็ ตั้งแต่ยายตุ๋ยเฮ็ดไอ้วีซ่าคู่หมั้นกับพ่อใหญ่เนาะวีซ่าคู่หมั้นเฮ็ดผ่านแล้ว ก็ เดินทางสิเดินทางมาประเทศอังกฤษ จริงๆแล้วน่ะพ่อใหญ่เลาก็ ไปประเทศไทยเลาก็กะว่ายายตุ๋ยสิได้วีซ่าแล้วเลาก็สิได้เดินทางมาพร้อมกันบัดนี้มันก็ได้ช้าเนาะพี่น้องได้ช้าเลาก็เลยถึงกำหนดเวลาเลาเดินทางมาก่อนเลาก็เลยมาถ่าอยู่ประเทศอังกฤษนี่ล่ะ มื้อที่สิเดินทางพี่น้องก็แม่ก็ไปส่ง แล้วก็ลูกสาวแล้วก็น้องแล้วก็หลานพากันไปส่งเนาะจ้าพี่น้องไปส่งบัดนี้ โอ้ยพี่น้องจ๋ามันบีบหัวใจอีหลี คิดฮอดลูกคิดฮอดแม่คิดฮอดน้องคิดฮอดครอบครัวบัดนี้พี่น้องเอ้ย แนวบ่เคยไปไสไกลเทื่อเนาะพี่น้อง โอ้ยยายตุ๋ยนี่ กลั้นน้ำตาพี่น้องจ๋าเห็นแม่แม่ก็ไห้เพราะแม่บัดนี้ลูกก็ไห้เพราะลูกโอ้ย มาเป็นจั่งซี้น้อสิได้ไปบ่น้อก็คิดอยู่พี่น้องคิดหลายยายตุ๋ยนั่น ก็เดินทางผู้เดียวอีกบัดนี้สิไปจั่งใดน้อไปก็สิไปเจอผู้จั่งใดน้อพ่อใหญ่อั่นสิมาเจอบ่น้อก็คิดไปเด้พี่น้อง คิดไปทั่วทีปทั่วแดนบัดนี้ก็อั่นพอตั้งแต่เข้าไปข้างในเนาะพี่น้องเนาะเข้าไปข้างในยายตุ๋ยก็ ถามไปตลอดพี่น้องจ๋าเพราะว่าย้านหลงย้านไปแบบบ่ถูกเนาะ ยายตุ๋ยก็เห็นมีคนไทยผู้หญิงไทยเนาะจ้ะพี่น้องผู้หญิงไทยแล้วก็กับก็สิแม่นแฟนเพิ่นนั่นล่ะเนาะเป็นฝรั่ง บัดนี้ยายตุ๋ยก็อยากไปถามเพิ่นพี่น้องแต่ว่าก็บ่กล้าไปถาม ก็เลยคิดว่าลองเบิ่งยายตุ๋ยก็เลยสังเกตเอาพี่น้องสังเกตว่าเพิ่นต้องไปหม้องเดียวกันแน่นอนเลยยายตุ๋ยก็เลยคิดว่าเนาะ บัดนี้ยายตุ๋ยก็สิใช้ ความสามารถพิเศษโดยการ เบิ่งเขาอยู่ตลอดเวลาพี่น้องว่าเขาสิไปจั่งใด สิไปถามเพิ่นก็ย้านเพิ่นรำคาญย้านเพิ่นอิหยังก็เลยบ่ถามก็เลยคิดว่าเบิ่งไปซะก่อนรอเบิ่งว่าคันถ้าเราขัดข้องหม้องใดหรือว่าเราไปหม้องใดบ่ได้เราก็จั่งค่อยถามเจ้าหน้าที่เอาบัดนี้ก็ไปฮอดหม้องที่ไปรอขึ้นเครื่องบินจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ไปนั่งอยู่หม้องใดยายตุ๋ยก็สิพยายามที่สิไปคือ คล้ายๆกับแบบว่าแอบเบิ่งอะนะพี่น้องแอบเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นสิไปจั่งใดน่ะนะ บัดนี้บัดอันตอนขึ้นเครื่องจ้ะพี่น้องขึ้นเครื่องมันก็ได้นั่งอยู่คนละหม้องเนาะแต่ว่ายายตุ๋ยก็เห็นเพิ่นอยู่เดะเห็นเพิ่นอยู่ก็รู้อยู่ว่าเพิ่นนั่งอยู่หม้องใดบัดนี้บัดตอนลงพี่น้อง ตอนลงเครื่องอีกบัดนี้ มึงนี่ยายตุ๋ยก็สิไปจั่งใดน้อบัดนี้ก็ฮู้อยู่เขาประกาศว่าลงหม้องใดแนวยายตุ๋ยก็ได้ยินอยู่เนาะว่าเขาประกาศว่าหม้องใดหม้องใดยายตุ๋ยก็เตรียมโตเลยจ้ะพี่น้องพอแต่ลงเครื่องแล้วยายตุ๋ยก็จ้ำนำเขาเลยพี่น้อง นำผู้หญิงคนนี้อยู่ตลอดเลยก็บ่ถามผู้ใดเด้ยายตุ๋ยบ่ถามผู้ใดเลยแต่ว่าคันถ้ามีปัญหาหยังยายตุ๋ยสิถามเจ้าหน้าที่เอานะพี่น้อง นั่นล่ะยายตุ๋ยก็เลยตามผู้หญิงคนนั้นเขาก็ไปหม้องใดยายตุ๋ยก็ไปนำเขาก็ไปก็นั่นล่ะบัดโอ้ยก็โล่งอกเด้อพี่น้องบัดนี้ก็มารอกระเป๋าบัดนี้พี่น้องบัดมารอกระเป๋าพอรอกระเป๋าได้เรียบร้อยแล้วบัดนี้ยายตุ๋ยก็ออกมาได้พี่น้องออกมาแล้วบัดนี้ก็เลยคิดว่าสิไปจั่งใดน้อบัดนี้ก็นำคนเขามานั่นล่ะพี่น้องคนเขาไปจั่งใดยายตุ๋ยก็ไป คือตามก้นเขาตลอดนะพี่น้องตามก้นเขา บัดนี้ก็ย่างเหลียวเบิ่งเหลียวหน้าเหลียวหลังพี่น้องเอ้ยเห็นพ่อใหญ่ยืนแท้แลอยู่โอ้ยเพิ่นดีใจและเพิ่นยิ้มแบบปากสิฉีกกับพี่น้องยายตุ๋ยก็โอ้ยฉันมาฮอดแล้วฉันเห็นแล้วเห็นพ่อใหญ่แล้วบ่ตายแล้วบ่ตายแล้วบ่หลงแล้ว ประมาณทุ่มกว่าล่ะพี่น้องลงเครื่องบินเนาะประมาณทุ่มกว่าพ่อใหญ่เลาก็ขับรถไปรับยายตุ๋ยบัด มาถึงบ้านก็ประมาณ5 ทุ่ม5 ทุ่มจ้าพี่น้องมาถึงบ้านเนาะ บัดนี้ก็พ่อใหญ่เลาก็เตรียม เลาเตรียมกับข้าวไว้พี่น้องเลาไปซื้อกับข้าวแบบไปซื้อไปสั่งกับข้าวมาไปเลาสั่งกับข้าวมาแล้วเลาก็เอาเข้าตู้เย็นไว้ บัดนี้ยายตุ๋ยมาเลาก็มาจัดการเลามาอุ่นจ้ะพี่น้องเป็นตาลิโตนลิโตนมาทีแรกน่ะพี่น้องเพราะว่าเป็นผู้ชายเนาะก็สิสมัยที่เลาอยู่น่ะเลาบ่มีอันผู้ใด cook ให้เลาจั่งซี้เลาก็เฮ็ดแบบว่าไปซื้อส่วนมากสิซื้อกับข้าวแบบ กับข้าวกล่องอยู่ในร้านนั่นในซูเปอร์มาร์เก็ตพี่น้องไปซื้อกับข้าวกล่องมากิน ส่วนมากเนาะแล้วก็ไอ้สั่งกับข้าวไอ้พวกไอ้ fish and chips หรือว่าเป็นพวกไอ้ฟาสต์ฟูดพวกอิหยังจั่งซี้พี่น้องเลาสั่งบัดนี้ยายตุ๋ยก็เลยนั่นล่ะพี่น้อง มาเห็นแล้วเลยยายตุ๋ยก็เลยโตนเลยโตนเนาะยายตุ๋ยก็เลยบอกว่าฉันบ่หิวกินบ่ได้พี่น้องจ๋ามาฮอดก็เมื่อยบัดนี้เมื่อยหลายเทิงดีใจเทิงเมื่อยเทิงคิดฮอดอันลูกคิดฮอดแม่บัดนี้พี่น้อง โอ้ยยายตุ๋ยมาอยู่ใหม่ๆน่ะยายตุ๋ยไห้พี่น้องจ๋าไห้คิดฮอดลูกคิดฮอดแม่ ไห้อยู่จักว่าอั่นเป็นไปอยู่หม้องใดก็ไห้จั่งนะพ่อใหญ่เลาก็เลยบอกว่าอั่นเดี๋ยวก็ได้ไปรับลูกมาอยู่นำดอกว่าซั้นเลาว่านั่นตั้งแต่กี้น่ะโซเชียลมันก็บ่ได้เป็นจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้มาโทรเห็นหน้ากันจั่งซี้ก็แค่โทรศัพท์พี่น้องก็โทรศัพท์โทรหาแม่นั่นโทรหาแม่โทรซุมื้อซุมื้อก็ใช้โทรศัพท์อั่นบ้านนี่ล่ะโทรบ่แม่นโทรศัพท์มือถือ ก็เบิดเงินบักหลายเด้อพี่น้องใช้โทรศัพท์นี่โทรบัดนี้ยายตุ๋ยก็มาอยู่นำพ่อใหญ่แล้วยายตุ๋ยก็บอกเลาเนาะเธอบ่ต้องห่วงดอกเรื่องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำฉันจัดการเองยายตุ๋ยก็ว่าจั่งซั้นนับตั้งแต่มื้อก้าวแรกที่ยายตุ๋ยมาอยู่นำพ่อใหญ่ คือพ่อใหญ่นี่สิบ่ได้จับบ่ได้แตะบ่ได้ต้องอิหยังเลยยายตุ๋ยจัดการให้เบิดเลย บ่อยากสิเปรียบเทียบ ในขณะปัจจุบันนี้กับสมัย แรกๆที่มาใหม่ๆเฮ็ดกับข้าวอิหยังนี่ก็จัดจานจัดอิหยังอย่างงามเลยพี่น้องจัดจานถ่ายรูปถ่ายหยังโอ้ยอย่างงามเลยเฮ็ดอิหยังก็คือมีเวลาหลายจ้ะพี่น้องมันแตกต่างกันหลายกับในปัจจุบันนี้แล้วหลังจากนั้นมายายตุ๋ยก็เตรียมตัวเป็นแม่ศรีเรือนได้พี่น้อง ก็คือดูแลพ่อใหญ่ทุกสิ่งทุกอย่างพ่อใหญ่นี่เลาก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพเลาก็คือเรื่องเบาหวานเนาะแต่ที่แรกนะ เลาก็กินยานี่เม็ดยาเลาก็มีแต่เม็ดใหญ่ๆบัดนี้เลาก็มีปัญหาเรื่องการกลืนอาหารพี่น้องกลืนยาบัดนี้กลืนยายามใดนี่ก็ เฮ็ดคล้ายๆกับว่ามันสิกลืนบ่ลงมันสิติดอยู่หม้องหน้าอกเลาเนี่ย ยายตุ๋ยก็เลยต้อง มาตัดเคิ่งพี่น้องตัดแล้วยายตุ๋ยก็เอามาใส่กล่องมันก็มี หลายเม็ดเนาะใส่กล่องไว้เป็นเซตเป็นเซตจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อิหยังก็ว่าไปใส่ไปเลยพี่น้องแล้วก็ยามมื้อเช้ามายายตุ๋ยก็เตรียมยา เตรียมเบรกฟาสต์ให้เลา เตรียมน้ำเตรียมอิหยังโอ้ยจัดคือแบบว่าพ่อใหญ่นี่บ่ต้องแตะอิหยังเลยแต่ยายตุ๋ยมาก้าวแรกที่ยายตุ๋ยมาเลยยายตุ๋ยสิจัดการเบิดทุกแนวเลยพี่น้อง ยายตุ๋ยก็มีความโชคดีอยู่อย่างหนึ่งคือว่า พ่อใหญ่เลาโตผู้เดียวจ้ะพี่น้อง โตผู้เดียวยายตุ๋ยก็คือเฮ็ดโตแบบสบายสบายบ่มีอิหยังกดดันน่ะนะพี่น้องนี่ล่ะยายตุ๋ยก็เลยโล่งอกหม้องนี้ ซึ่ง เฮ็ดอิหยังก็แบบว่า อยู่แค่ยายตุ๋ยน่ะพี่น้องอยู่แค่ยายตุ๋ยกับพ่อใหญ่จั่งซี้ตัดสินใจกันอยู่แค่สองคนจั่งซี้ มันก็เลยบ่มีปัญหา อิหยังต่างๆเนาะพี่น้องเนาะก็อยู่อย่างมีความสุขคิดฮอดลูกก็โทรหาคิดฮอดแม่ก็โทรหาจั่งซี้ก็อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องจนว่าได้ไปบ่กี่เดือนยายตุ๋ยก็ได้กลับไปรับลูกกลับมาอยู่นำเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยยายตุ๋ยก็เลยมาเว้าให้ฟังว่า เริ่มต้นที่ยายตุ๋ยมาอยู่ประเทศนี้มันเป็นจั่งใดจั่งใดจ้ะพี่น้องก็คิดว่าพี่น้อง หลายๆคนเนาะจ้ะก็สิมี ปัญหาคือยายตุ๋ยนี่ล่ะมาใหม่ๆก็คิดฮอดลูกคิดฮอดครอบครัวคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่ ก็ไห้จ้ะพี่น้องโอ๊ยคิดฮอดหลายอีหลีคิดฮอดไปนั่งอยู่หม้องใดก็ไห้ แล้วก็พ่อใหญ่เลาก็ พาเฮ็ดอิหยังให้แบบว่าคลายเหงาคลายนี่ไปแต่ก็ เลาก็มีกิจกรรมพาเฮ็ดอยู่ก็คือยายตุ๋ยบอกว่าเลาพาไป มีสแตมป์แฟร์หม้องใดหม้องใดเลาก็พายายตุ๋ยไปก็ให้ยายตุ๋ยนี่ลืมความคิดฮอดไปได้แหน่จั่งซี้พี่น้อง ก็มาฮอดก็ค่ำก็ ถึงเวลาเข้านอนยามมื้อเช้าก็ออกไปจั่งซี้มันก็เฮ็ดให้ยายตุ๋ยนี่ลดความคิดฮอดไปได้หลายอยู่พี่น้องนี่แหละจ้าพี่น้องจ้ายายตุ๋ยก็มาเว้าประสบการณ์ให้ฟังว่ายายตุ๋ยเดินทางมาครั้งแรกนี่มาแบบใดยายตุ๋ยย้านบ่สั่นบ่ย้านอยู่พี่น้องย้านหลงบ้านย้านไปมาบ่ถูกย้านไปทั่วทีปทั่วแดนย้านบ่เห็นหน้าพ่อใหญ่ บัดอันดีใจจนว่าอันนี้ล่ะได้เห็นหน้าพ่อใหญ่จั่งค่อยดีใจจั่งค่อยคิดว่าเจ้าของนี่ปลอดภัยแล้วนะพี่น้อง ก็นั่นล่ะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่มาฟังยายตุ๋ยเว้ามื้อนี้ก็มาเจอกันคลิปต่อไปเนาะจ้าเนาะก็ขอให้พี่น้องทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญคือเก่าจ้า ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นร่ำรวยเงินทองเด้อจ้าเด้อบ่เจ็บบ่จนจ้า เจอกันคลิปต่อไปเนาะจ้าเนาะสวัสดีจ้า